สวัสดีครับ จะข้ามไปคลองสองนะครับ แต่ติดลมก่อนนะครับ เดี๋ยวมีรถวิน กำลังลากไปนะครับ รถวินกำลังดึงขึ้นไปนะครับท่านผู้ชม มาชมกันครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับท่านผู้ชม มาลุ้นช่วยกันครับ มาลุ้นกัน จะข้ามไปคลองสองนะครับ ช่วงนี้น้ำก็ลงแล้วนะครับ ใกล้หมดหน้าฝนแล้วนะครับท่านผู้ชมน้ำก็ ลงหน่อย หินเยอะครับหินมีก้อนใหญ่ๆ ติดล้อฟรีเลยครับ รถวินดึงขึ้นไปก็ ผ่านไปได้ สบายครับ มีรถวินคอยช่วยเหลืออยู่ครับ ท่านผู้ชม บรรยากาศดีด้วยครับวันนี้ รถวิ่ง สบายมากเลยครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมไปแล้วครับ